วันที่เราโสดสุดๆเนี่ย เราเกิดคำถามกับตัวเองเว้ยว่า เราจะสามารถกลับมาตกหลุมรักใครได้อีกสักครั้งไหม มันเป็นคำถามที่ เกิดขึ้น เพราะเรารู้สึกว่าเราลิบหลี่มากเลยวะเรามองเห็นความรักของตัวเองแล้วมันสิ้นหวังมากเลยวะว่าแบบ เชี่ย มันจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นอีกสักครั้งไหมแล้วความรู้สึก การตกหลุมรักเนี่ย
มึงอยากโสดเหรอฮะมึงอยากโสดเหรอ มึงอยากโสดทำไมมึงอยากโสดเหรอมึงทำไมมึงอยากโสดฮะมึงอยากโสดเหรอมึงจะไปรักใครฮะมึงจะไปรักใครอีกมึงไม่รักกูเหรอมึงตอบกูดิมึงรักกูไหม
กูไม่ได้ รัก
มึงอยากโสดเหรอมึงอยากโสดมากเลยมึงอะ
ปล่อยกู
ไม่มีใครอยู่บ้านด้วยมึง มึงบอกกันมึงอยากโสดไหม
ไม่ไม่ไม่ กู โอ้ เสีย
อ้าวอ้าว